น้ำแข็งละลายไปหมดแล้วนะคะ เราจะไปทำอะไรกินกันเลยมีนิดเดียวเองนะคะ ใส่เลย เป็นอีกใบกันจ้ะ ล้างออกมาเหลือแค่นี้ <laughs> ไปค่ะ สวัสดีก่อน <laughs> มาพบกันที่
อันนี้
อันนี้
ร้านนี้นะคะ
10 10,500ว่ะ
อันเก๋แล้วอันเกี้ยวเกี้ย
10 10กด10 10เป็น10บาท
น่าหรือไม่เชื่อ นี่นะคะ มาเจอกันที่เดิม ที่เดิม <laughs> ที่ชอบกิน
อันนี้เหรอ กูลัง
ตอนนี้เราจะมาซื้อ กุ้ง
อ๋อนอกเลยกูไม่ต้องแล้ว
อ่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งจ้อยปกติขาย1 โลแต่ว่านี่มันมาเป็นจ้อยอะโลนึงจะเป็น15,000
อันดีเก้ว่ายอมเมีย
เก็บปอกเปิดไว้เมียอ๋อค่ะ เออปานเขาเส้เก่ากันไหน11,500กันไหนเมื่อพุ่งมือบอกเขาเมื่อพุ่งมือขึ้น5ปากในตลาดขึ้นแห้งอะไร
อันนี้ตรงเดียวเนี่ย
ก็ไปซื้อกุ้งสดมานะคะวันนั้นเราไม่ได้บอกทุกคนนะคะคือเราซื้อแล้วก็ออกมาเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าซื้ออะไรนะคะโอ้โหแพงไปหมดเลยก็ตอนนี้เราจะมาทำ กุ้ง <laughs> ไปจับจากทะเลอะไรนะทะเลน้ำแข็งซ่องฟิต <laughs> นี่นะคะตอนนี้เรามาใส่ซ่องฟิตแต่ว่ามันไม่สดแล้วเนาะคือมันมาก็มาถึงเชียงตุงมันก็ แต่ว่าเขาเรียกกุ้งสดเราก็เรียกกุ้งสดตาม ตอนนี้ ไปดูรีวิวที่เขาอะไรนะ ที่ใน YouTube อ่ะ เขาสอนว่าคิดว่าจะแบบว่าล้างน้ำแล้วก็มากินได้ไม่ใช่เนาะมันมีขั้นตอนแบบว่าต้องใส่อะไรบ้างแบบนี้ด้วยนะ ล้างน้ำก่อนเลยนะคะ ล้างน้ำให้หมดก่อน เย็นเย็น มือแข็งเลย เกลือล้างเกลือก่อน <laughs> จำเอาออกก่อน ยุ่งจริงๆเคยทำครั้งแรกด้วยนี่ กุ้งสดก็จะกินครั้งแรกนะคะ โอ้มีน้อยนิดเดียวเองเท่าไหร่ทุกคนรู้ไหม เกือบ300เนาะ300ก็ หาทำหากินนะ อยากลองกินดูเห็นเขากินยั่วๆนะคะตอนนี้เราก็ใส่เกลือคนๆทำความสะอาด น้ำแข็งละลายไปหมดแล้วนะคะ เราจะไปทำอะไรกินกันเลยมีนิดเดียวเองนะคะ ใส่เลย เป็นอีกใบกันมั้ยจ๊ะ ฮะ คนจ้ะ นี่คือโซดาน้ำแข็ง <laughs> มาค่ะตอนนี้เราก็ คือจะบอกว่าเราไม่มีปลาร้านะคะไปหาซื้อปิดร้านหมดจ้า ตอนนี้เริ่มจาก อันนี้กุ้งเราล้างมาแล้วเนาะตอนนี้เราจะปั่นพริก ปั่นด้วยเครื่องนี้ <laughs> ไม่มีครกนะคะ ปั่นด้วยมือเครื่องนี้นะคะ เอาปั่นพริกก่อนเลย อันกระเทียมมั้งเก๊เลย
เดี๋ยว
ดูเห็นแต่มือ
ที่อะไรกันเนาะ
ใส่กระเทียมเราจะมายำพริก เชียงใช่ไหม หรือว่าใส่อีกเนี่ย <laughs> สองคนที่กลัวกล้องที่สุดในโลกเลยนะคะ เอ้ยกลัวก็ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้เรา จะมากินยั่ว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 ตอนนี้มาปั่นพริกก่อน <laughs> แหง
ก้อยปั่นจอน
ไม่ใช่โห ช้างไม่มีแรง มือเขาเต้าหมด <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย โอ้ my god
ปั่นกันเร็วไหมอะ
ไม่เอาในนี้ดีกว่า
อะไรนะ
ใส่ในหม้อก่อน เราจะแบบว่า จะออกมายั่วๆตัวนี้เราใส่พริกลงไปก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ด้วยอะไรนะ น้ำปลา นิดหน่อย ไม่รู้แหละ ทำยังไงไม่รู้ จะทำใส่อะไรลงไปบ้างไม่รู้ นี่เขาใส่เตี้ยใส่เนาะ มันตึกหวานใส่เนาะ ปลาร้า ปลาร้า ปลาร้าพม่า กะปิ ใส่นิดหน่อย ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย
ทุเรียน
ใส่น้ำตาล เราจะให้ดูหน้าตาในนี้นะคะ ตอนนี้เราใส่มะนาวก่อน
ใส่น้ำ
มะนาวเยอะๆ
ใส่ยังไง
ใส่น้ำมะนาว ติ้ง อ่ะ ใส่ไป <laughs> เสียดายเปลือกมะนาว มันขมกะ เปลือกเลื้งเนี่ย <laughs> น้ำลายเกลนใส่ เราโดนน้ำ ไม่ดูรสชาติเลย แพมทุกคน มาแล้ว โอ้ยติดถอกจะเหือ <laughs> ถอกยังไง อ๋อ แบบนี้ ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นความสวยของกุ้ง แต่ว่าความหวานความอร่อยจะอร่อยหรือเปล่า ลองมาชิมดู นี่คือครั้งแรกนะคะ ทำไมไม่เห็น <laughs> หม้อจะเข้าหน้าน้องทิพย์ Oh my god ทำเหมือนอีสาน แซ่บยั่วๆจ้า อะไรประมาณเนี้ย <laughs> เอาปากขึ้นไปก็ ทำสวยๆกัน ทำสวยๆกันนะคะ โอเค ว้าว หน้าตาสวยงาม น้องอ่ะ <laughs> เราชิมดู เริ่ม one two three go <laughs> นี่จะเราชิมดูนะคะ กุ้ง นี่คือครั้งแรก นี่คือครั้งแรกนะคะทุกคน กับแตงด้วย กับแต่มัน ดูแบบนี้ โจ้ อร่อยนะ ละลายในปาก
อะไรอะไรในแบบ
ละลายในปากกุ้งละลายในปาก เราจะมาลองกิน กุ้งดู แบบ ไม่กินแตงด้วย แปลกๆอ่ะ
มันก็ เป็นเพื่อน
มากิน
จะมาแม่เนาะ เค็ม
จะแดกละ ไม่เป็นไรเอาเข้าไป ไม่ผ่านเลยอะ กุ้งแบบไม่กินกับแตงอะเนาะ ถ้ากินกับแตงผ่านอะ กินกับแตงอร่อยนะ กุ้งมันที่แบบ มันไม่กรอบอะเนาะ เยิ้มๆแบบยังไง ถ้ากินกับแตงนี่ อร่อยมากเลย แซ่บๆยั่วๆ คิดว่าจะอร่อย ไม่ได้ดั่งใจ <laughs> เห็นเขากินอร่อยมาก
เอ้ยกว่า
นี่ทั้ง
ถ้ามันแข็งอะ
ถ้ามัน ที่หวาน จะ น่าจะแช่น้ำแข็งด้วย ถึงจะว่า มันจะกรอบๆแบบนี้น่าจะอร่อยนะเนาะ เอากลับไปแช่ไหม สุดท้ายล้างไปล้างมาเหลือแค่นี้นะทุกคน ลงหม้อ ส่งลงหม้อค่ะ
โอ้ โอ้
ระวัง เอ๊ะทำไม เหรอ เอาไอ้ช่างมาเต๋า ถูอะ ถูเต๋าไฟแฟ่แฟ่แฟ่อินก็เอาออกมา เต๋าได้ซุปเนี่ย
ฮัลโหล อะไรไปซุปกัน
โอ้เริ่มแรงแล้ว
แต่ว่า นี่อันพูดได้กันมันนี่
อ๋อเงินน้ำมันสด <laughs> นี่แดกแล้ว แถม <laughs> เริ่มจากโอ้โหเมื่อกี้กินไม่ได้เลยนะคะ ว่า มา เด้ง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  เด้งเด้งกุ้งเด้งเด้ง คนข้างๆไม่ออกไม่ขอออก อันนี้อร่อยแน่นอนอ่ะ
จริงอะ
พริกไม่เผ็ดเลย กล้วยขึ้นมาอร่อยมาก เนี่ย โอ้มันมาข้าง
กระดิ่ง
อันนี้อร่อยจริงบอกตรงเมื่อกี้นี่ เราพูดก็แบบว่า อร่อยนิดหน่อย อันนี้คือเอาเข้าไปลวกแล้วก็ออกมา ไม่ต่างจากเมื่อกี้หรอ คนข้างๆไม่ขอออกกล้องอีกแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องต่อด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ อะไรนะ ไม่หมด <laughs> สองคนเงียบ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ